สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะ ทำน้ำมะนาวนะครับ ครับมีมะนาว3ลูกนะวันนี้ ครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่เนาะ ทำมะนาวแล้วก็ ดื่มนะฮะ เดี๋ยวผสมกับน้ำผึ้งนะ มะนาวสดๆมะนาวปลูกเองนะ3ลูก นะครับ ช่วงที่ มีโควิดนะ ที่มีผู้ป่วยโควิดมาพักที่หมู่บ้านนะครับ มันก็เราทำงานคุกคีนะก็ จะ ทำน้ำมะนาวทุกวันนะครับ กินน้ำมะนาวน้ำขิงนะครับ แต่น้ำผึ้ง ไม่ถึงกับร้อนมากนะทำเป็นน้ำอุ่นนะ บีบคั้น ก็โล่งคอดีนะ สมุนไพรไทยนะครับ มันก็ดึกแล้วเนาะ ทุ่ม 2 ทุ่มแล้ว มีคนข้างๆบอก กินน้ำมะนาว ก็ตอนนี้ก็จะ ทำทุกวันนะเมื่อวานก็ เป็น น้ำขิง วันนี้เปลี่ยนเป็น มะนาว รสน้ำผึ้งนะครับวันนี้ น้ำผึ้งก็สั่งจาก Lazada มานะครับ ช่วงลดราคานะ นี่ฮะ ขวดละ87 บาทนะครับ สั่งมา3 ขวด นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็พอได้กินนะเป็นผึ้งเลี้ยงนะ ครับ แล้วก็จะคั้นกันเลยนะครับคั้นสดๆนะครับ โอ้มือเปื้อนเลย
เอ๊ะมึงอาบน้ำตั้งนานมึงยังไม่เสร็จอีกนี่เนี่ยฮะ ถ้ามึงอาบแล้วมึงอย่ามาเพ่นพ่านแถวนี้เลย
ว่าสั่ง
ทำให้มันเสร็จเด้
นะครับ ฝนก็ลงเม็ดบ่อยๆนะครับ ตอนนี้โคราชฝนลงทุกวันนะครับ ไม่แรงมากนะครับแต่ก็ตกทุกวัน นี่ครับ ท่านใดมี สูตรไหน ดีๆก็ แนะนำกันมาได้นะครับนี่ก็ หัดทำนะครับ ทำตาม ที่คิดอยากจะทำนะครับ นี่ใส่มะนาวไป3ลูกนะลูกไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง มะนาวก็เป็นมะนาวที่ปลูก เองนะครับที่สวนฮะสวนหน้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวจะกินน้ำมะนาว ท่ามกลางฝนพรำ ใส่เลยนะครับ3ลูก เปรี้ยวปนหวานแน่นอน ใส่เกลือนิดหน่อย กินแล้วก็ ติดใจนะ จะโล่งคอนะครับ กินแล้วโล่งสดชื่นฮะ ตอนช่วงที่โควิดมานี่ก็ กินหลายอย่างนะ ทำน้ำมะนาว น้ำขิงนะครับ หัวหอมสดนะครับ เสร็จแล้วครับ สุดท้ายนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะ เอาเม็ดออก เมื่อกี้มันเอาเม็ดออกไปหมดฮะ นะครับ ได้แล้วนะครับ น้ำมะนาวได้แล้วนะฮะ ใส่น้ำผึ้งหน่อยนะครับ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ จะใส่น้ำผึ้งนะครับ ใส่หมดเลยครับ มันจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเราเติมเกลือลงนิดนึงนะครับ เมนู ยามเย็นนะครับ เมนูยามเย็น พอแล้วครับ โอเค นะครับ นี่ครับเพิ่งสั่งมาเมื่อวานนะน้ำผึ้ง3 ขวด เป็นน้ำผึ้งสวนนะครับ จากพิษณุโลก สั่งมาจากลาซาด้านะฮะนี่ก็คนฮะคน เข้ากันนะครับ คน ทีนี้เดี๋ยวก็เติมน้ำอุ่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำอุ่นมานะครับ ครับได้มาแล้วน้ำอุ่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ ตักเอาเม็ดออกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เมนูเด็ดนะครับโอ้โห สดชื่นแน่นอนครับ นี่ก็เลือก ตักเม็ดออก เดี๋ยวต้องลองดูนะครับจะใส่เกลือลงไปเท่าไหร่ดี เกลือก่อนนะครับโอ้ยไม่ได้เตรียมเกลือไว้ อยู่ไหนเนาะหาเกลือก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนนะครับ ใช้ได้ครับ รสชาติดีครับ มันจะออกเปรี้ยวเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็เดี๋ยวถ้าเติม เอาให้ได้กลิ่นน้ำผึ้งสักหน่อยเนาะ เราเติมน้ำผึ้งลงอีกนิดนึงนะครับ ออกรสหวานนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ น้ำผึ้งซื้อมาถูกครับ ขวด87 บาทเองครับ นะ ไม่แพง หมดก็ สั่งเพิ่มครับ คนให้เข้ากันใหม่นะครับ คนนิดหน่อย ใส่เกลือไปแล้วมันก็จะ ออกรสชาติกลมกล่อมนะครับผม ครับผม เอาละพร้อมดื่มแล้วนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ลองมาทำดูกันนะครับ ชุ่มคอหวานหอมกลมกล่อมนะครับผม